ผมขอถามพี่ตู่คำถามแรกเลยครับ เข้าประเด็นเลย ทำไมต้องเปลี่ยนรหัสรับรอง GAP ใหม่ครับพี่
จริงๆแล้ว การเปลี่ยนรหัสรับรอง GAP ใหม่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะ
ครับ
เราเราเคยเปลี่ยนเราเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ
ครับ
GAP นั้นเริ่มทำเมื่อปีปีสี่เจ็ดตั้งแต่เราเริ่มทำมาแล้วก็
ครับ
ไอ้เรื่องของการใช้รหัสรับรองเนี่ยก็เป็นไปตามประกาศของมกอช นะครับคือสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรอาหารแห่งชาติหรือมกอชเนี่ยเขาจะมีประกาศ
ครับ
เรื่องการ
ครับ
การกำหนดรหัสรับรองแปลง GAP ไว้
ครับ
นะครับซึ่งล่าสุดน่าจะเป็นปีหกสามเนี่ยจำถ้าจะจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
เอ่อมันเป็นรหัสรหัสรับรองแปลงเนี่ยรูปแบบเก่ามันก็จะเป็นตัวเลขสามหลัก นะครับก็จะมีเรื่องของ
อา
เอ่อตัวกสแล้วก็เป็นเรื่องของมาตรฐานนะครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็มีตัวเลขนะครับ ที่ที่มันจะบอกว่าชนิดพืชเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ ส่วนตัวเลขรหัสใหม่เนี่ยจะเป็นตัวเลขห้าหลัก นะครับที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือรหัสของจังหวัด นะครับจะมีรหัสจังหวัดมันจะแยกได้ว่า
อื ม
ทุเรียนรหัสเนี้ย
จากที่ไหน?
มันจะอยู่มันมาจากจังหวัดอะไร คือเมื่อก่อนเนี่ย มันมันแยกไม่ออกแยกยาก นะครับเพราะว่าในใบรับรองเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นทุเรียนจากภาคตะวันออกภาคใต้อุตรดิตถ์
อืม
โคราชอะไรเงี้ยนะครับ พอพอมันเปลี่ยนรหัสใหม่เนี่ย พอเห็นรหัสปุ๊บมันก็จะเห็น เห็นชัดเจนว่า
อา
มามาจากจังหวัดอะไรนะครับ ชนิดพืชอะไรแล้วก็ คือพูดง่ายๆว่า มันดูง่ายขึ้นนะครับจัดหมวดหมู่ได้ง่ายนะครับ
อืม ครับ
ก็สืบค้นได้นะครับสอบทวนย้อนกลับได้ง่าย
ครับ
อันนี้คือเหตุผลที่ที่เขามีการเปลี่ยนรหัสรับรองตัวนี้ขึ้นมานะครับตอนนี้ในส่วนของการเปลี่ยนรหัสรับรอง GAP เนี่ยมันสำคัญยังไง มันก็คือเป็นไปตามข้อตกลงทางพิธีสาร นะครับกับทางการจีน ที่เราทำข้อตกลงพิธีสารไว้ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูลแปลงผลิตกับโรงงาน โรงงานผลิตสินค้าพืชนะครับ
ครับ
ในในผลไม้ที่เราทำข้อตกลงกับทางการจีนไว้สิบสามชนิด
ครับ
นะครับสิบสามแต่ที่สิบสามชนิดนะคือไม้ผลที่เราส่งไปจีนได้มันมียี่สิบสองชนิด
ครับ ครับ
แต่ทำข้อตกลงไว้แล้วสิบสามชนิด
ครับ
ในสิบสามชนิด ตรงนี้เนี่ยนะครับจะต้องเปลี่ยนรหัสทั้งหมด นะครับเปลี่ยนรหัสใหม่ทั้งหมด เอ่อแล้วก็เผอิญว่า ในสิบสามชนิดเนี่ยมันเป็นไม้ผลหลักของภาคตะวันออกเสียสิบชนิด
ครับ
นะครับ เอ่อ เพราะนั้นเป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควร นะครับ
ครับ
อันนี้ก็นี่คือที่ที่มาที่ไปของของการเปลี่ยนรหัส
อันนี้เดี๋ยวเคลียร์ประเด็นแรกก่อน
อันนี้ที่มา
ทัวร์จะได้ไม่ต้องมาลงทางสวพแล้วก็ลงทางพี่ตู่ และกรมวิชาการเกษตรนะครับว่า ข้ออันดับแรกเลยคือการเปลี่ยนรหัสของ ใบ GAP ในครั้งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทางสวพหรือกรมวิชาการเกษตรนึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ใช่ครับใช่
แต่มกอชคือคณะกรรมการมาตรฐานใช่ไหมพี่อันเนี้ย
ครับสำนักงานมาตรฐานสินค้าพืชและสินค้าและอาหารแห่งชาตินะครับ
เขาเป็นคน ครับ เป็นคนกำหนดเพื่อให้เปลี่ยนนะครับ
ใช่ครับเขามีประกาศนะครับมีข้อกำหนด
แต่สวพคือคนปฏิบัติการเพราะฉะนั้นเวลามีทัวร์มาลงก็จะมาลงที่สวพก่อน
ถูกต้อง
<laughs> นะครับ
อ่าใช่ ครับบางทีผู้ประกอบการยังยังมาลงบอกว่าทางผอ.ตู่เป็นคนเปลี่ยนครับ
เห็น
ครับ
เอ่ออีกนิดนึงครับพี่ตู่
อันนี้ต้องไม่ใช่นะครับ อ่า
ทางบกอชกำหนดใหม่ขึ้นมาเนี่ย เหตุผลก็อย่างที่พี่ตู่แจ้งไปตอนแรกนะว่ามันเพื่อที่จะให้เกิดความสะดวกในเรื่องของการดูเลข GAP แล้วในขณะเดียวกันก็มีประโยชน์อีกทางอ้อมอีกทางหนึ่งก็คือ
ใช่
จะไปล้างระบบที่ทางชิปปิ้งเนี่ยได้ได้มีสต็อก GAP
อันนี้
ต่างๆที่อยู่ในมือ
อันนี้ไอ้ไอ้เรื่องล้างเนี่ยอันนี้ไอ้เรื่องล้างล้างใบ GAP ที่อยู่ในสต็อกเนี่ย คิดว่าคงไม่คงไม่ใช่ประเด็นที่ทางมกชเข้ามาเป็นข้อข้อเปลี่ยนหรอก
อ๋อครับผม
นะครับเขาคงไม่ได้คิดหรอกครับ
ครับ
มันเป็นผลพลอยได้สำหรับกรมวิชาการเกษตร
อ๋อโอเคผลพลอยได้ อืม
แต่ว่าเขาเปลี่ยนเนี่ยเพื่อเรื่องของการสืบค้นเรื่องการจัดหมวดหมู่เลขรหัสมากกว่า
แล้ว อืม
ก็อันนี้เคลียร์ประเด็นแรกก่อนว่าทางสพหกแล้วก็กรมวิชาการเกษตรไม่ใช่เป็นคนเปลี่ยนเอง
ใช่ครับใช่
แต่ทางบกอชเป็นคนเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจตรงกันว่าเวลาเวลาชาวสวนหรือผู้ประกอบการจะมาว่าเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งมาว่าสพหกนะครับการสวม GAP ของลงเนี่ยคือเกษตรกรบางคนเขากลัวว่าลงจะเอาไปสวมทุเรียนกลุ่มหรือชุดอื่น แล้วหากทุเรียนชุดนั้นจะมีปัญหาเนี่ยชาวสวนก็กลัวว่าตัวเองจะโดนไปด้วย นะครับ
เอออันนี้แน่นอนเลย
เออประเด็นเนี้ยคือคือซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้เพราะว่าเขาไม่อยาก ไม่อยากเอาโดนเอาเราเลข GAP ไปสวมนะครับ
ใช่ใช่
อ่า
ก็
อันนี้คำถามดีมากครับพี่ว่าอยากให้ช่วยแนะนำวิธีการป้องกันหรืออธิบายเรื่องนี้ให้ให้ชาวสวนเข้าใจเพิ่มหน่อยว่าจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรในการโดนเอาเลข GAP ไปสวมครับ
ครับถ้าถ้าเมื่อตอน ตอนหัวค่ำเนี่ยถ้าเราดูท่านทูตเกตพูดนะครับ
ครับ
เราก็จะจะรู้ว่า จีนเข้มงวด เข้มงวดมากสำหรับปีฤดูกาลหน้าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศัตรูพืชสารพิษตกค้างเรื่องโควิดเรื่องคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นเขามีการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ถ้าแจ้งเตือนมากๆก็ระงับ ทีนี้พอระงับมาเนี่ยหมายเลข GAP ที่โดนสวมไปเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับก็จะถูกระงับไปด้วยอันนี้คือคือที่มันผลกระทบจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเปลี่ยนรหัสรับรองใหม่
ครับ
นะครับคำถาม ต่อมาก็คือว่าเราจะป้องกันไม่ให้เอาใบ GAP ของเราเนี่ย ไปโดนสวมได้อย่างไรนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นบทเรียนมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
จากนี้ไปเนี่ยพอเราได้รหัสรับรองใหม่แล้วเนี่ย เราก็จะต้องช่วยกันรณรงค์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ รักษาสิทธิ์นะผมเรียกว่ารักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับก็คือว่า
ครับ
เอกสารใบรับรอง GAP เนี่ยเป็นเอกสารทางราชการ
ครับ
นะครับเป็นเอกสารทางราชการเพราะฉะนั้นถ้ามันมีการเอาไปใช้โดยไม่เจ้าของไม่ได้ยินยอมเนี่ยเจ้าของมีสิทธิ์ฟ้องร้องดำเนินคดีได้นะแต่ที่ผ่านมาก็คือพี่น้องเกษตรกรเราก็ไม่ค่อยอยากจะเป็นคดีนะครับ ก็ก็เลยผ่านผ่านกันไปนะครับแต่นี้พอ พอเราได้เราได้ตัวใหม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยขอให้ เวลาเวลาขาย ผลผลิตให้กับ คนซื้อไม่ว่าจะเป็นโรคหรือมือตัดเนี่ย จะต้อง ถ่ายสำเนาใบรับรอง GAP อย่าให้ตัวจริงนะต้องต้องถ่ายสำเนาแล้วก็เขียนกำกับไว้ว่า
ครับ
ขายทุเรียนให้กับคนนี้นะครับ เอ่อเป็นมือตัดของล้มนี้
อือฮึ
นะครับหมายเลขทะเบียนรถเท่านี้
อา อาๆ
วันที่นี้
ครับ
นะครับจำนวนน้ำหนักเท่าไหร่ใส่ไปด้วย
โอ้โฮใส่ ใส่ detail ไปเลยนะพี่
ใส่ดีเทลไปเลยแล้วใบรับรองนี้มีอายุใช้งานถึงวันที่เท่าไหร่
ครับ โอ้โฮ
เราก็คุมทุเรียนของเราอะทุเรียนเราตัดมีสุดท้ายวันไหน
อืม
นะครับให้ไปแล้วก็คุมไปถึงมีสุดท้ายเลย
ครับ ครับ
พี่ตู่
ครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาเอาของเราไม่ใช่ปีหน้า
ผมมี นี้ผมผมขออนุญาตแทรกพี่ตู่นิดนึงตรงที่ว่า ผมเคยมีโอกาสได้คุยกับทางผู้พัฒนาแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่งชื่อขออนุญาตเสนอนำเสนอด้วยกันนะก็คือเรื่องของเกษตรแทร็ก
ครับ
ผมเคยนำเสนอตรงเนี้ยที่พี่ตู่พูดอันเนี้ยเคยนำเสนอเข้าไปว่าเป็นไปได้ไหมที่ทางผู้ผู้พัฒนาแอปอาจจะเป็นแอปอื่นก็ได้นะถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่าไอเดียที่ผม ที่ผมจะพูดเนี่ยมันใช้ได้ก็คือว่าเป็นไปได้ไหมว่าเราอยากที่จะให้การซื้อขายเนี่ยมันผ่าน
อืม
คิว อาร์ Code เหมือน เหมือนที่เรา ซื้อของกันในร้านอะ อย่างเช่นผมจะขายทุเรียนวันนี้ห้าตันผมก็แค่ generate คิว อาร์ code ว่า ในเอ่อผมขายทุเรียนให้กับมือตัดใน A ห้าตันซึ่งผู้ประกอบการที่เป็นคนตัดเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนเอาไว้เหมือนกัน
ครับ
ว่าคุณน่ะมีชื่ออะไรทะเบียนรถอะไร เอ่ออะไรอะไรพวกนี้คือพูดง่ายๆต้องมีข้อมูลพื้นฐานของแต่ละคนเนี่ยครบเลย
อัน เออ
แล้วพอผมสแกนให้มือตัดมือตัดก็เอา
ครับ
คิว อาร์ code เนี้ย ไป generate ต่อว่าเอ้ยเนี่ยจากที่เรารับ คิว อาร์ code ของสวน A B C D มารวมให้ได้หนึ่งคันรถของเขาแล้วเอาไปขายให้ลงแล้วก็ไปสแกนให้ลงตึ้งว่า คิว อาร์ code ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ส่งต่อเหมือนกับเราทำเป็นบล็อกเชนอย่างเงี้ย
ครับ ก็อันอันนี้ได้
ทางกรมวิชาการได้มีได้มีการทำตรงนี้ไหมครับพี่
อันอันนี้ได้ได้มีโอกาสเสนอแนวคิดนี้ไปเมื่อเมื่อวันซืนนี่เองนะครับที่ประชุมกับท่านอธิบดีรพีพัฒน์
อืม
ครับทางสปหกก็เสนอเรื่องของการทำ คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code ที่ใบ GAP นะครับติดที่ใบ GAP เลยนะครับแล้วใบ คิว อาร์ Code เนี่ยก็จะมีข้อมูลทุกอย่าง เอ่อ ก็นึกถึงเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ทางท่านนายกก๊อตได้เสนอมาว่า มันจะต้องเอา ลงกับสวนมาชนกัน นะครับนึกนึกภาพถึงแอปเป๋าตังอ่ะนะคนละครึ่งอ่ะ
ครับ
นะครับทำนองแบบนั้นแหละนะครับสแกนแล้วก็ตัดยอดออกไป นะครับ
ถูกต้องครับ
ก็ ก็ก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ว่าตอนเนี้ย มันฉุกละหุกมากนะครับ การเอา คิว อาร์ Code มาใส่ในใบ GAP เนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นเฟสต่อไป นะครับแต่ว่าอันนี้อันนี้มีแนวคิด
ครับ แต่ว่ามีโครงการพัฒนาอยู่ใช่ไหมครับพี่?
มีพัฒนาแน่นอนครับอันนี้แน่นอนนะครับเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์
ครับ
นะครับซึ่งท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรท่านก็เห็นด้วย
ครับ
แล้วก็สั่งการให้ทางกมพ.นะครับได้
ครับ
พัฒนานะครับให้ไปให้ไปหา แนวทางพัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ ทีนี้ถามคำถามหนึ่งพี่ตู่ครับว่า เอ่อ ใน ในมุมมองของพี่ตู่ที่เป็นผู้ปฏิบัติงานเนี่ย พี่ตู่คิดว่าเรื่อง GAP เนี่ย มัน มันถึงขนาดจะต้อง เนี่ย มันมีคอมเมนต์ที่เสนอว่า เออ ทำไมเขาไม่ทำเป็นกฎหมายไปเลย คือเป็นกฎหมายไปเลย
คือ
จะดีไหมพี่
อ่า
อ่า
คือคือคือประเทศไทยเราเป็นประชาธิปไตยนะ
ครับ
แล้วก็ GAP เนี่ยมันไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ทั่วโลก นะครับบางประเทศก็ไม่ต้องไม่ได้สนใจ
ครับ
GAP
ครับ
นะครับก็จะมีจีน นะครับแล้วก็มีกี่ประเทศนะครับที่เขาจะต้องการใบรับรอง
ครับ
GAP นะครับบางประเทศเขาเขาไม่ได้สนใจไม่ได้ไม่ต้องการใบ GAP เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จึงบังคับเป็นเป็นเป็นไอ เป็นเป็นหมายถึงว่าเป็นระเบียบบังคับไม่ได้
อือฮึ
นะครับนะ เพราะว่าเรา มันจะมีคนที่ไม่ได้ส่งออกนะครับหรือขายในประเทศหรือไปตลาดอื่นก็มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราเราก็จะบังคับเฉพาะผู้ที่ส่งออกที่ตลาดปลายทางเขาต้องการเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วถ้าเกิด เอ่อ บังคับใช้ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนเลข GAP แล้วเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาสวมสิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะสามารถทำได้ไหมหรือว่า ทำได้ยากขึ้น
ก็ ก็ก็อยู่ที่ก็อยู่ที่ทาง เกษตรกรจะรักษาสิทธิ์ตัวเองแค่ไหนนะครับผู้ประกอบการนะครับจะจะมีความ ซื่อตรงนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบให้มันสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้จริงหรือเปล่านะครับ
ครับ
เอ่อมันคงยากนะครับเพราะว่า เอ่อเราก็คงรู้นะว่ามันมีคนที่ ที่ไม่ได้ตั้งใจจะพัฒนาตรงนี้ก็เยอะแยะ อย่างนั้นก็มีการปลอมใบรับรอง GAP นะครับวันนี้ก็เพิ่งไป ฟ้องดำเนินคดีไปแจ้งความ
เนี่ยเขาบอกว่าทำไมไม่วางระบบให้เสร็จก่อนนะครับ ค่อยบังคับใช้แบบนี้คนเสียหายตกที่สวน ตกที่ผู้ประกอบการ แล้วจะช่วยให้เอื้ออำนวยส่งออกได้ยังไง
เออ จริงๆ
เพราะล่าช้าไปหมด
จริงๆ เอ่อจริงๆแล้วต้องต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไม่ได้ ทางเกษตรกรกับผู้ประกอบการเนี่ยไม่ได้เสียอะไรเลย นะครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะครับคนที่เดือดร้อนคือผมคือคนที่ต้องเซ็น
ครับ ครับ ครับ
แปดหมื่นกว่าใบเนี่ยคือผมนะครับเอ่อทาง
<chuckles> ก็
แปดหมื่น
เพราะว่า
ครับ
เบื้องเบื้องต้นเนี่ยแปดหมื่นกว่าใบเนี่ยนะครับคนที่เดือดร้อนคือผมนะครับไม่ใช่คนอื่น
ครับ
นะครับอันนี้ทางเกษตรกรเนี่ยมีดีด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับที่จะได้ใบใหม่มาครอบครองแล้วก็จะได้รักษาสิทธิ์ของตัวเองได้นะครับ ส่วนผู้ประกอบการนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า ทางสปหกเนี่ยนะครับเรา เราได้ดำเนินการเปลี่ยนรหัสรูปแบบใหม่มาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้ว นะครับคือได้เตรียมการไว้ล่วงหน้า จะเห็นข่าวว่าทางสปหกไปออก GAP สัญจร ลงไปในพื้นที่นะครับ แปลงสวนลำไยโป่งน้ำร้อนสอยดาวนะครับ ตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ ตัวตัวไปรหัสใหม่เนี่ยนะครับก็ได้มีการเจรจาว่าจะเริ่มใช้ นะครับจะเริ่มเปลี่ยนนะครับในวันที่หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งมกราคมปีหกหก
ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่เปลี่ยนตอนนี้นะ
ซึ่ง ครับ
นะครับเพราะนั้นจะตั้งแต่ตอนนี้ไป จนถึงวันที่หนึ่งมกราคมหกหกเนี่ยรหัสเก่าจะยังใช้ได้อยู่
มกรา ครับ อา
นะถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมรหัสเก่าจะยังใช้ได้อยู่
อะฮะ
นะครับอ่าเพราะนั้น เราเนี่ยได้เตรียมในในเรื่องของแปลงต่ออายุของลำไย
ครับ
นะครับลำไยทุเรียนมังคุดพืชที่สำคัญเนี่ยเตรียมการไว้แล้ว แล้วก็รอบแรกรอบแรกเนี่ยจะส่งไปให้จีนขึ้นทะเบียน ในวันที่สามสิบ
ครับ
พฤศจิกายนนะครับกรมวิชาการเกษตรจะส่ง
ครับ
รหัสที่ขึ้นที่ต่ออายุสำหรับแปลงต่ออายุนะ
ครับครับ
ขึ้นไปเลย นะครับไปให้จีนอัพเลขรหัสใหม่
ครับ
ครับ
คงจะเคลียร์ชัดทุกประเด็นชัดเจนนะครับ ไม่ ไม่มี เขาเรียกนะ ไม่มี ข้อสงสัยอะไรแล้วเนาะ ก็ไม่ต้องกังวล สรุปง่ายๆคือ ชาวสวนผู้ประกอบการไม่ต้องกังวลครับ รับ รับประกันว่าทางหน่วยงานราชการไม่ทำให้การส่งออกสะดุดแน่นอน